สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บอ่าสวัสดีพี่สมานกันเลย
ครับ สวัสดีครับ
อ่า อ้าวนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์บรรทองครับ อยู่ในเขตอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเรามาติดตามไร่ข้าวโพดในเดือนมกราคมของเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดอายุสองเดือน
สองเดือนหนึ่งวันครับ
อ่าสองเดือนอีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้ฉีดพ่นโฟที
สี่ครั้งครับ
อ่ากับไบโอเลสเนาะ
ครับ
อ่าผสมกันเลย
ครับ
นะครับฉีดไปสี่ครั้งครับ สิ่งที่ได้ถามพี่สมานเลย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้วก็ใบเขียวหนาแบบใหญ่กว่าเพื่อนครับ
โอ
ใหญ่ก้ว่าแปลงที่เขาใช้เคมีครับ
คือเราเปรียบเทียบเราเห็นชัดเจน
ครับชัดเจนเลย
แล้วเมื่อกี้เราไปเปรียบเทียบขนาดฝักนะครับ ตอนนี้เริ่มออกฝักแล้วใช่ไหมครับ นะออกฝักแล้วก็
ครับออกกำลังออกฝักครับ
อ่า
แต่ฝักรู้สึกจะยาวกว่าขวดโพธี
เออขวดไบโอขวดไบโอ
โอ้ขวดไบโอครับ
เออยาวกว่า
ยาวกว่า
เดี๋ยวเรามีรูปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูที่รูปได้ โอ้ยาวกว่าจริงๆครับ ฝักนี่ยาวประมาณนี้ละ
ยาวกว่า ถ้ามันโตเต็มที่แล้ว
อืม
สวยเลย
น่าจะน่าจะได้ความอวบความอ้วนแล้วก็น้ำหนักดี
ครับ
อ่า แน่นอนตอนนี้เจ้าของสวนก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าจากการเปรียบเทียบการใช้เคมีแล้วก็ โฟ ทรี ไบโอ นะครับ ต้นทุนของเราประหยัดนะมาก อ่า
อันนี้ไม่ได้ใช้เคมีแม้แต่กระสอบเดียวครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะผลลัพธ์ด้านหลังของเราครับดูภาพได้เลย
ครับ ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามเนาะพี่สมานว่า
ครับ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 
ว่าผลจากการใช้ โฟ ทรี และไบโอของเราแบบเพียวๆนะครับ จะได้ผลผลิตขนาดไหนนะครับ
ครับ
อ่า
เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับแม้แต่ชีวิตเรา
โอ้โห ดีเลย
ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องสวมถุงมืออะไรเลยฉีดพ่น
สุขภาพดีด้วย
ดีด้วยแบบว่า
อ่า
อารมณ์ก็ดีด้วย
อ่า อ่า งั้น อ่า พี่สมานบอกหน่อยว่า นะครับ อยากจะมีอะไรแชร์บอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็ ให้เกษตรกรทุกท่าน หันมาใช้โฟทีของ เอ โฟ เอส ครับ
อ่า
มันจะดีทั้งไบโอ ทั้งโฟทีมารวมกันเข้า เราจะปลอดภัยกับสารเคมีครับ
เออ
ก็ขอฝากฝากพี่น้องทุกคนครับ
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยครับ
อ่า อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปจากการเก็บผลผลิตในแปลงนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่สมานมาก
ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ